สวัสดีครับ
ที่แรกจะไปก็บอกเบี้ยไปเอาไปเอามากูว่ากูขี้ข้านกูว่ากูอยากกูเบียร์มันไปกินไปกินมา บ่ต้องไปแม่นเนาะพ่อเออบ่ต้องไปแม่นหรอกนะซื้อแม่มาโหลด
เออเออ ซื้อแม่มันโหลด <laughs> เปิดเปิดลุงเปิด
ฮะ
เปิด
โอ้ยเขาบ่ซื้อดอก
แหมก็เปิดมาติล่ะ เปิดราคามา อัน
ยังว่ามึงบ่แต่แม่จะรวยนี่บุญมายังนี่ บุญมาทัน
อีหลีบ่
เอ้า
บุญมาท่านโอ้พี่น้องอันนี้ตัวนี้ พี่น้องโกอุ้มตัวนี้ เปลี่ยนบ่นี่กระบะนี่สิเปลี่ยนบ่นี่
มึงจะกูตืมตัวไหน
เจ้าเอาสิไป วัดว่ากันไปแลกค่าแรงกันเนาะกระบะเหรออู้ แม่งมันซับเหียบเลยตัวนี้คัสซี่ไหม คัสซี่ซับเหียบเลยครับ คัสซี่เหียบ มัน ส่วนมากคนไม่ชอบครับคนจะติตรงนี้ครับที่คนมาดูแต่ว่าหารู้ไหมว่านี่แหละบอกโคตรพ่อโคตรแม่แข็งครับคัสซี่อะ แต่กระบะ น่าจะหากินบ้านเราไม่ได้ครับ ยาวสี่เมตรครับ สูง บ่สูงเมตรเมตรยี่เมตรสามพุ่นบ่ นี่ผมจะเอาไปใส่คิตตี้ครับวิ่งข้าวโพด โอ้เคียงไหม ก็แต่ตึมเลยว่ะ เก็บฝากของไหนลุง เดี๋ยวจะดูกระบอกดำหน่อยครับ ใช่เนาะเก็บฝากเนาะ กดแมงตัวตีตัวแดนลงมาดิ หาเกียร์ฝากไม่เห็น วันในกันนึงนี่แล้ววะ เป็นหัวเดก้านะครับ โอ้เขายิงตัวนี้เนอะ โอ้ พี่พอ แมง โอ้มีแอร์เบดอีก <coughs> ปั๊มใหม่ครับ โอ้โอ้ แต่กระบะก็เอาตามตรงถ้าวิ่งบ้านเรา บ่ได้ครับ ไปเรียนวัสดุก่อสร้างครับ แต่ผมเอาไปวิ่งข้าวโพดนี่สวยหรูเลยครับ อ่ะลุงให้ตื้มหาพันไปเอา ตื้มหาพัน เสียค่าสร้างให้ไป เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระบะคิตตี้ครับ คิตตี้ไปวิ่งข้าวโพด
นี่กูตึงมาคนมั้ง
ฮะ
กูตึงมึงมาไป
มือ <laughs> เอา อาจัดไป เอาจัดไป เออ
สภาพรถเก่าเนาะแอร์เย็น
<laughs> มันใหญ่โพด
มึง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 ตั้งด่านเลยจากวันสิบล้อแม่นี่แม่
อือ เบิ่งว่ะ
นี่เดี๋ยวว่า นี่มึงไอ้ดำมึงว่าใช่จะได้จังดิเต็ม
กว้าง
ที่ว่าใส่เท่าสิบแปดตันเดี๋ยวอู้ใส่ยังไงเลยอะ
ใส่ อู้ เป็นตา
ใส่ใส่ใส่ยังไง
เป็นตายางมายังแนวเนาะ
อืม มันต้องใส่แบบย่างเก่าย่างพันเลยมือเนาะ
แม่น มัน มันจั่งเหมาะกันเนาะ
ใส่ย่างพันง่ายเลย
มันงามอยู่ มันไปแล่นไสบ่ได้ติบัดนี้
เอาแปดน็อตบ่มาใส่ห้อง
หือ <coughs>
อืมแปดน็อต
ตาลูกเงียบกันเด้อ
อาหนาพี่เนียมเลยเนาะ
เนียมนะ เออ ขาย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 
อ้าก็จับมานั่นก็หมวดตะก็แม่เอ้าขึ้นรถมาก็ดีแล้ว พี่เนียม
เบา
โอ้ยบักทางกันมามาใส่กับ
<coughs>
มุ้ยต้องหาซื้อน็อตล้อน็อตหยังใหม่น็อตนี่ใส่บ่ได้เห็นว่า
อืม โอ้ย เอามาแม่นก่อนเหรอ
กูเดี๋ยวหกพันย่างใหม่
<coughs> งั้นเอาคอกข้างออกก็บ่คือว่ะ เนาะ เอาออกก็บ่คือ จั่งซี้มัน มันสมทรงมันแล้ว
บ่คือดอก เสามันสูงแฮง
อืม เสามันสูง
แต่จังซี่แหละเดี๋ยวสิแล่นดินให้มึงเบิ่ง หลังปีใหม่นี่ล่ะ
โอ้ อัน
แต่คันละของกูหนึ่งสองสามโอ้สี่
หนึ่งสอง สาม สี่คันนั่น
อ๋อ
ไล่หนีหมดเลยรถร่วมนี่บ่ต้องมาแล่นดอกรถร่วม ให้ผู้ดำแล่นนำผู้เดียวพอ
อืม
รถร่วมบ่ต้องมาใกล้เลย โอ้ มักแต่กระบะมันนี่ล่ะวะ
อืมมาตรฐานเขา
ข้อยยังว่าข้อยสิไปต่อคอกใหม่รึจั่งใด สิไปเฮ็ดจั่งใดวะ
มันคือบ่ขายมันก็ซื้อ
หือ ใช่
กระบะหัว
ฮะ
ขายก็ต่อแม่นนี่ไง
โอ้ เรามันก็ยากเรานี่แหละ เราดีเบิดหลาย
นั่น
แม่นบ่ล่ะ
มันก็แสนกว่าเราขายบ่ได้บ่หกหมื่นเจ็ดหมื่น
ได้มันได้อยู่แล้ว เราสิไปซื้อได้บ่
นี่เราก็เฮ็ดอีกเราก็จกทุนอีกหกเจ็ดหมื่น
โอ้ เป็นตาเบิดหลายแท้
เอามันก็ได้ดังใจมันเด้ล่ะ
มันก็เทิร์นคือเก่าล่ะลุง ช่วงมันสั้นแหม ข้อยว่าข้อยสิไปหาแลกบักหกล้อเกษตรเลย เอาไปแลกเลย
รถนะ
อืม
เออแม่น
เอาไปแลกกันเลย
จบเลย
เอารถดิน รถคอกดินจั่งใดเราน่ะ รถเรามันได้เปรียบอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เราต้องเบิ่งว่ารถที่เราจะแลกน่ะมันสมกันบ่
เออบางทีก็ได้รุ่นเดียวกันเอาแม่มันเลยว่ะ
อืม เออ เครื่องน้อยกว่าบ่เป็นหยัง เราแปดอี
โอ้ย
แล้วเนาะ
บ่คนสนใจ
อืมขอแค่เป็นคอกเกษตรแม่นบ่ล่ะ
ร้อยเก้า ร้อยเก้าห้าหกสี่เจ็ดสี่มื้อนี้เอาโลด
แม่น มีมีคันหนึ่งอยู่มัน
เป็นข้อเกษตร
ห้าสิบห้ามันเครื่องแปดซีว่ะ เป็นคอกเกษตรเนาะ
คือว่าถามมันแลกกับหกล้อดำบ่
อืม มันเป็นพ่อค้าแหม ข้อยเลยบ่อยากอันนี้ ถ้าเป็นรถบ้านนำกันสิเอาอยู่
นี่ก็บ่แน่เดะพ่อค้ามันก็หารถดำขายเดะล่ะ
เอ้า รถดินน่ะ หน้านี้มันรถดินเนาะ
เออ
แต่ว่าเราสิหารถดิน ปล่อยรถดินเราโลด ไปแล่นนั่นดีกว่า
ปล่อยก็ปล่อยก็
แลกดีกว่า
เออ
เราหม้องเเราบ่ได้เสียเงินหลาย
อืม
ไผมี อั่น หกล้อคอกเกษตรแลกกับคิตตี้เลย เว้าแล้วงานดินเมื่อย
อันนี้มันคักก็พอกกันเสียแล้ว ไปเล่นอ้อยของเขาว่ากู
เอา เอาแลกกับคันนี้ก็แลก เอ้า กัดเขี้ยวเอา เป็นตาหนักว่ะ ข้อยว่าเป็นตาหนักไหมลุง
อืม
กระบะนี่ก็ เอฟอา มันพับเท่าใดนี่ มันพับห้าเลยตัวนี้ ห้ารึสี่วะ
ดีวะ
นี่เป็นสามมิตรแท้นะ โอ้ มันผุหลายตัวลุงนี่
อืม
ผุหลายแล้วนี่ โอ้ ข้อยเสียเปรียบแรงบ่ได้
อืม
ข้อยเสียเปรียบ จะลงเพิ่มเงินอีก
ผ่าน
<chuckles>
ว่าตามนี่กูประมาณเลย
อืม บ่ผ่านบ่ผ่าน มันดีเกินไป
มันก็ไม่ไม่รถตุ้มดีมากเลยแม่มันรถว่าแต่ใครอยู่
อืม
เนี่ยเห็นน้ำรถสไลด์มา
ถูกใจถูกตาอยู่แม่นบ่
เออคือในรูปอยู่
เออ
โอ้ยอย่าว่าบ่คือในรูป กูอยากกูได้ตัดแยกอะไรอยู่
เดี๋ยวเบิ่งเด้อคนบ่มีเงินพี่น้อง คนบ่มีเงิน บ่มีเงิน
นี่แหละเงินเงินเกี่ยวเขาก็ได้ซ้ำนี่แหละ
เจ้าเชื่อบ่นี่ พู้น คันนี้ซื้อมาตั้งหกแสนเงินเกี่ยวข้าวแหม
อืม
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยนี่ ไผบอกว่าเกี่ยวข้าวบ่ได้เงินมาเบิ่งป๋าเหลาเด้อ
ว้ายมันจะพี่บ้าเลยเนี่ย
อืม รถเก่าเก่ายังได้เงินหลายกว่าประสารถใหม่
เออบ่ได้ บ่ได้ซ่อมเด้อซ่อมเที่ยวเดียวแล้วเลย
อืม
อืม
<chuckles> จกแต่คออยู่นั่นแหละ <chuckles> เอาเปิดราคามาแหมลุง
ว่าจะบ่ขายเอาไว้แต่
แหมเอาอีกเลย บักรถบัสก็บ่ขายเบิ่งรถบัสสองปีแล้วบ่ทันได้เฮ็ดเทรลเลอร์อยู่
<laughs>
นอนอยู่นั่นแหละ
สงสัยปีนี้ล่ะนี่
สิได้ขาย
ถ้าบ่ขายก็ตัดลงเลย
ตัดเอารถบัสเด้อบัดนี้ เอ้า
อืม ตัดลงขายช่วงล่างขายเคียงขายอันโอ้
อืม
โหเคียงแล่นแก่ เท่าไหร่
หลักพันเนาะ
เจ็ดพันกิโล
<chuckles>
เออ
อิหยังวะ ร้อยหกห้าบ่ฮึ
ร้อยหกห้า
อืม เสียแต่ร้อยหกห้าปั๊มลมบ่
ตามโอ้ยครบเบิดแล้วเนาะ
น่ะโอ้
ไปถามมึงที่ละนั่นรุ่นนี้แต่ของเชียงกงบ่ว่าแสนหนึ่งหรือแสนสองพุ่น
อืม แต่อยู่นี่
ร้อยหกร้อยหกห้านี่แพงเด้ล่ะ
แม่น อยู่นี่ห้าหมื่น ห้าหมื่นก็เอา
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นก็เอา
อืม แถมมัน ที่ฟรีพร้อม
อืม เอาเปลี่ยนเด้อใส่หัวยาวเข้าไป
อืม
ใส่หัวยาว
เมื่อไงนกดองก็แม่นล่ะ
หือ
มันจะมาหนีที่ไว้พุ่นซั่นดอก อันเอามานี่ก็สิยกอันนี้กุ้มต่อเลย
ก็สิเอาไว้พู้นเป็นหยังให้มันเป็นขวางแหม
เออ
ให้มันขวางยาวไปพู้นแหม
บ่ เออเจ้าขวางยาวหนาตามที่ว่า
อืม นั่นแหละ ก็ถิ่มเป็นกระดองไว้เลย
แล้วก็ เราก็ติดต่อหลังคาคุ้มมาเลยแม่จ้า
แม่น เฮ็ดเป็นห้องนอนหรือว่าเป็นห้องเก็บของไป
อืม ป้ามึงว่าไก่มึงกลัวบัดนั้นนี่
เอ้า มันบ่เกี่ยวกันเดะล่ะ
เออกูว่าจังได๋
ครัวก็อยู่พู้นเด้อ ตัวนี้สินอนรึสิหยังก็ง่าย มันสิเป็นตู้นอนก็ได้ เอาให้เป็นตู้นอนดีดีก็ได้เดะล่ะ
กูเอา เอาเผานี่บ่ไปทุบไว้ ข้างหลัง
ไส
นี่
แล่นบ่
บ่เอาไปทุบหลักมาไว้
พู้น
มาเฮาจะขึ้นออก
โอ้ นี่บ่คันซีอั่นบักเบี้ยนี่
อืม นี่แล้วเพิ่นอยากได้หมายเลข
อืม เอาก็เขียนให้มันหวา มันอยากได้เท่าใดก็เขียนว่ะ
กูบ่ฮู้เบอร์แก
อืม
เบิ่งแล้วมันตรงอยู่ มาก็มาตั้งย่างไก่ว่ะ มาข้างหน้าก็กระปุกพวงมาลัย หมออยากมาเล่นนำ
อืม
อิหยังก็เดี๋ยวตัวขึ้นร้อยเอ็ดว่ะ
โอ้ บ่ไกลดอกส่ำนี้ โอ้ ถังน้ำมันบ่นี่ อิพ่อ ของแท้เลย รถมันเอียงญ้อนถังน้ำมันตั่วนี่
อืม
โอ้ ยาง ยาง โอ้ ไว้ใส่หัวยาวเด้อนี่ยาง
เลย
อืม ไว้ขี่นำเด้
ไม่ตำสิเรียนเขียนรถเกี่ยวน้ำบ้านเฮานี่ ได้เลย
ใส่แม่มันระเบิดโลด
แต่ว่ามึงลุงย่านแต่เฟียงท้าย
หือ เป็นหยัง
เฟียงท้ายมันรวมตัว
หลวมอยู่
อุ้ย
บ่เห็นเป็นหยังดอก <laughs> ใส่แม่งเลย
มึง มึงกูขับมึงบ่ค่อยรู้กูอยู่ข้างล่างกึบกึบคือคือมันสิหลุดสิแตกเลยตัว
อืม ฮ้วย
ในอีหลี
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนซั้น เอา
มึงขายได้ขายเลย หามือน้องมือขายเลยเขาซื้ออยู่หรอก
เฟืองท้าย <chuckles>
จะไปหา